สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงของนายสุบินเมธาและวงซิมโฟนีออเคสตราออฟมาโจมูซิกาเล่ฟิออเรนติโนในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 25 วันนี้เวลา 19:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงของนายสุปินเมธาและวงซิมโฟนีออเคสตราออฟมาโจมูซิกาเล่ฟิออเรนติโน ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 25 ซึ่งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีให้แก่กรุงเทพมหานครและประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะวัฒนธรรมของภูมิภาคอาเซียนทั้งการสร้างสรรค์งานด้านศิลปะการแสดงและดนตรีที่มีคุณภาพครบวงจร ทั้งอุปรากร การเต้นร่วมสมัย บัลเล่ต์ดนตรีคลาสสิก ดนตรีแจ๊ส และการแสดงสำหรับครอบครัว รวมถึงสร้างและปลูกฝังจิตสำนึกสุนทรียศาสตร์ด้านศิลปะการแสดงต่อประชาชนคนไทยในการพัฒนาตนเองสู่เวทีโลก นายสุบินเมธาวัทยากรชาวอินเดียเคยเป็นผู้ฟิลฮาร์โมนิกและนิวยอร์กฟิลฮาร์โมนิกรวมทั้งเป็นหัวหน้าวาทยากรและผู้อำนวยการกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของวงซิมโฟนีออเคสตราออฟมาโจมูซิกาเล่ฟิออเรนติโนจากเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี ที่ก่อตั้งเมื่อปี 2471 โดยนักประพันธ์เพลงและวาทยากรชื่อดังชาวอิตาลีปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในวงออเคสตราที่ดีที่สุดวงหนึ่งของโลก นอกจากนี้ยังเคยแสดงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2556 ณ ท้องสนามหลวง ทั้งนี้มหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2542 เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครบ 6 รอบซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงก่อตั้งมูลนิธิกองทุนส่วนพระองค์เพื่อมอบทุนการศึกษาดนตรีคลาสสิกในต่างประเทศแก่นักศึกษา เพื่อให้เยาวชนที่มีความสามารถได้ศึกษาต่อและเปิดโอกาสให้คนไทยได้เข้าใจและสัมผัสประสบการณ์ของศิลปะตะวันตก โดยงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโนซึ่งตรงกับวันที่ 3 กันยายน 2566 พระท่านนายอเลสซานโดร สการาโนที่ 1 และนางอาเดเลตอนยีนีที่ 1 ผู้ครองสาธารณรัฐซานมาริโนซานมาริโนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐซานมาริโนข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขสวัสดิ์และมีพระนามัยสมบูรณ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวซานมาริโนมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์สมปองสุจริตกุล วันนี้เวลา 17:37 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์สมปองสุจริตกุลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลวเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 สิริอายุ 91 ปี ศาสตราจารย์สมปองสุจริตกุลเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2474 เป็นบุตรของพระพิบูลไอศวรรค์กับนางพิบูลไอศวรรค์โสภาสุจริตกุลสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและโรงเรียนอัสสัมชัญจากนั้นได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศสำเร็จวิชาทางด้านนิติศาสตร์ระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจากสถาบันที่มีชื่อเสียงได้แก่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดสหราชอาณาจักรมหาวิทยาลัยปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสสถาบันกฎหมายแห่งเนเธอร์แลนด์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาและเนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักมิดเดิลเทมเพิลกรุงลอนดอน ศาสตราจารย์สมปองสุจริตกุลเข้ารับราชการในกระทรวงการต่างประเทศและเข้าร่วมการประชุมระดับนานาชาติเสมอมาในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ได้รับตำแหน่งสำคัญเช่นผู้อำนวยการอธิบดีและเอกอัครราชทูตนอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในวงการศึกษาในฐานะศาสตราจารย์และคณบดีมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้านครอบครัวสมรสกับนางถ่ายเถาสุจริตกุลมีบุตรธิดา4 คน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา 2565 เวลา 19:50 น.วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังอาคารกรุงเทพธนบุรีฮอลล์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 2,446 คน พร้อมกันนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทุกคนจะต้องออกไปประกอบสัมมาชีพตามความรู้ที่ได้ศึกษามาขอให้บัณฑิตทั้งหลายจงใช้สติปัญญาศักยภาพตามความสามารถเพราะการทำงานให้มีประสิทธิภาพและดำเนินไปอย่างราบรื่นนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบมุ่งสร้างความสำเร็จของงานเป็นสำคัญรับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำโดยใช้ความรู้ไปในทางสร้างสรรค์ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนมีความสุจริตเที่ยงธรรมมีจรรยาบรรณในวิชาชีพเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติเป็นสำคัญ ดังนั้นบัณฑิตต้องมีวินัยมีความสามัคคีและรู้จักหน้าที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญของทุกคนที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็นไปโดยราบรื่นปราศจากปัญหาข้อขัดแย้งซึ่งคนจำนวนมากย่อมมีความคิดความต้องการที่แตกต่างกันไปบัณฑิตจะต้องรู้จักอดทนอดกลั้นใช้ปัญญาไม่ใช้อารมณ์และโอนอ่อนผ่อนตามกันด้วยเหตุผล โดยถือว่าความคิดที่แตกต่างกันนั้นมิใช่เหตุที่จะทำให้เป็นข้อขัดแย้งแต่ควรทำให้เกิดความชัดแจ้งในการปฏิบัติงานให้ดีที่สุด จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณปิ่มพิมลผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ